โอเคครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ ID หลักของผมนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเปิดกาชานะครับ หลังจากID รองผมนะครับ เปิดตั๋วฟรีนะครับ ได้ไอ้เจ้าไอไปแล้วนะครับ ทุกคนก็คือดีใจมากนะครับ วันนี้ผมก็จะมาลองใน ID หลักมั่งนะครับ ซึ่งเนี่ยครับทุกคนตู้เพิ่ม rate มันมาแล้วนะ ดูดิ ใช่ เพราะว่า ตู้เพิ่ม rate มาแล้วด้วย ผมก็ มีลุ้นนะครับ ถึงเปอร์เซ็นต์มันจะแบบน้อยมากนะครับ แต่ถ้าผมได้ขึ้นมาเนี่ยโอ้โห ดีใจเลยนะ มาโอเคทุกคนมา นี่นะครับก็ แต่ ผมอยากได้เนี่ยไอตัวเนี้ยนะครับ ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรไม่รู้อ่ะ แต่ไม่สนละนะ เปิดเลย ปึ๊บ ตัวแรกไม่ได้นะ ไม่เป็นไร อีกตัวนึง จึ๊บ เล่าปี ไม่เป็นไรครับ เอาอีก3ตัวไม่ได้นะครับ ไม่เป็นไรเรายังเหลือบัตร โอ้ยตู้แรกไม่ได้นะ มาลองใช้สูตรที่2กันนะครับ จงมา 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 มาแล้ว จึ๊บ เอายัง จึ๊บ มาแล้วเทพีวีนัส <laughs> โอเค เหลือ48ใบละ เหลืออีก9ครั้ง มา เปลี่ยนตู้มั่ง มา ตู้นี้ ตัวอะไรจะออก มาลุ้นกัน มา จึ๊บ เมอรี่ <laughs> ลูกเสือเมอรี่ครับทุกคน โอ้โห จะเจอย่อยแน่ เจอย่อย เจ้ามาตลอดเลยนะ ผมเวลาผมสุ่มเนี่ย ไปต่อนะทุกคน ที่ผมสุ่มช้านี่ไม่ใช่อะไรนะ กลัวคลิปมันจะจบไปนะครับ เพราะว่าคลิปมันสั้นมากเลย โอเค จึ๊บ มาร์ชเมลโล่ ไม่เป็นไร ผมลืมบอกทุกคนไปนะครับ ว่าที่ผมไม่อ่าน skill นะครับ เพราะว่า2คลิปที่แล้วผมอ่าน skill ไปแล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่ดูก็ไปดูก็ได้นะ โอเค มา เรามาลองตู้บนกันบ้างนะครับ ต้องมาละเฮ้ย เจ้าเดียวอ่ะ เฮ้ย มาจริงนะทุกคน เฮ้ย มาเฉย มาแล้วครับ1ตัวแล้วครับ ถึงแบบ ผมจะไม่ได้ใช้เล่นนะครับ อาจจะมาแทนตัวฟรี หลายๆตัวผมก็ได้ เพราะว่ารหัสหลักผมเนี่ยยังอ่อนเลย ใช่ ไม่เก่งเหมือนคนอื่น ไม่มี9ดาวเหมือนคนอื่น แต่ก็จะพยายามเล่นไปเรื่อยนะครับ โอเคป่ะ สุ่มต่อดีกว่า มา ซึบ มนุษย์ต่างดาวเอสเวิร์ด โอ้โห ปัจจัยหมดเต็มทีละ มาสักตัวเถอะเพื่อนขอร้องละ จึ๊บ มือกีตาร์ ไม่มานะครับ ไม่เป็นไรเอาต่อเอาต่อ มาจงมาจงมา โอ้โหบัตรใจหมดแล้วนะเหลือน้อยเต็มทีแล้วทุกคน โอ้ ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะทุกคนผมก็ไม่ค่อยได้คาดหวังกับตัวฟรีมากนะ มา2ทีสุดท้าย เอ้ยถ้าได้นี่ปาฏิหาริย์เลยนะใช่โอ้โหหมดแล้วทุกคนหมดแล้วว่ะ เฮ้ย เหลือ8ใบนะครับถ้าได้ขึ้นมานี่ปาฏิหาริย์เลยนะ มาเราใช้สูตรก่อน ตู้ธรรมดาเนี่ย เฮ้ย อายมาว่ะเฮ้ย บั๊กว่ะวะเนี่ย เฮ้ยอายมาได้ไงครับแล้วก็เหลือแบบ8ใบสุดท้ายแล้วนะ เฮ้ยเวอร์เวอร์จัดโคตรเวอร์เลย โอ้โหสุดจริงครับทุกคนแล้วเป็นรหัสหลักผมด้วยนะโอ้โหอย่างนี้ผมปั้นแน่นะครับแต่คงปั้นไม่ตันนะครับเพราะว่าทรัพยากรมีไม่เพียงพอนะ <laughs> ใช่ โอเคนะครับทุกคนเฮ้ยได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะดูดิ โอ้ย โอ้โหคำหยาบเดี๋ยวผมไปตัดออกนะเดี๋ยวผมไปตัดออก แค่จำเอ้ยโอ้โหพูดอีกแล้ว ไม่ได้ดิ ใช่โอ้โหสุดจริงนะครับ โอ้โห นี่นะทุกคนเอามาแทนที่นี่เลย โอเค เชียวเดี๋ยวเอาไว้ทีหลังนะ ตอนนี้กำลังเห่อตัว อายนะครับ เห่อตัวโกงอยู่ตอนนี้ โอเคนะครับ ก็ได้เจ้าอายมาครอบครองเป็นเรียบร้อยนะครับนี่นะครับ โอเค นะครับก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ขอบคุณนะครับที่ทุกคนดูจนมาจบนะครับเอ้ย จนถึงวินาทีสุดท้ายนะครับก็ ขอลาทุกคนคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ